โอเค วันนี้นะคะก็ ก่อนอื่นอะไรก็ต้องสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ follow YouTube อเล็กนะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์กัน อย่างตามหัวข้อที่บอกแล้วค่ะ ตัวเลขที่เราควรจะรู้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องออกตัวก่อนต้องบอกก่อนว่าอเล็กไม่ใช่คนที่ เชื่อหรือว่า เอ่อ ในความเชื่อ ไม่ได้แบบว่างมงายหรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าว่าคนที่เอ่อเชื่อเรื่องตัวเลขนี้จะ เป็นแบบประเภทนั้นนะคะ คืออันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตัวเอง รู้สึกแล้วก็ได้ศึกษามาพักหนึ่งประกอบกับที่ว่าเออ ตัวเลขเนี้ยเราก็ใช้มาแล้วจริงๆนะ เราใช้มาแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เราก็เลยได้เริ่ม เริ่มที่จะไปศึกษามานะคะว่าเออตัวเลขตัวเนี้ยมันมีความหมายกับ ชีวิตเรายังไง หรือว่าความหมายของตัวเลขนั้นนะมัน มันเป็นจริงอย่างที่เขาบอกไหม ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันสำหรับอเล็กอเล็กก็ก็เชื่อแบบนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า <coughs> ขอโทษค่ะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าอเล็กไม่ใช่คนที่เอ่อ เชื่อใน อะไรอะไรหลายๆอย่างแบบนั้นเนาะ สำหรับใครที่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่มันเป็น เอ่อ ความเชื่อส่วนบุคคลของอเล็กเอง ในเรื่องของตัวเลขตัวเลขกับกับการดำเนินชีวิตหรือว่าตัวเลขมันมีผลอะไรกับกับชีวิตของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีเวลาว่างนะก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆในใน YouTube ค่ะใน YouTube เนาะ ในช่องนี้แหละช่องของอเล็กนะคะอย่าง ยังไงก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe อะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าอเล็กก็จะพยายามเอาความรู้พวกนี้มาบอก ต่อต่อไปนะคะมาบอกกันให้ให้ทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อเล็กก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เนาะแต่พอเรามา พอมาได้ศึกษาแล้วก็ ก็เลยเออมันมันก็ใช่นะมันมันก็จริงเนาะเพราะว่า เมื่อก่อนอเล็กก็เคยใช้ตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์นะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งทะเบียนรถก็ตาม มันก็ มันก็จริงอ่ะนะมันก็จริงกับที่ มันก็มีส่วนจริง ส่วนจริงอยู่กับที่ที่เขาบอกความหมายมานะก็ลองลองดูว่าเออมันก็จริงเนาะเอามุมไหนดีล่ะมุมนี้นะคุยกัน สำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็นี่แหละค่ะอเล็กก็มาพูดถึงเรื่องของ วันนี้อเล็กก็พูดถึงเรื่องของตัวเลข <coughs> พูดถึงเรื่องของตัวเลข ซึ่งก็ได้ จะบอกว่าพิสูจน์เหรอ มันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่ามันคือมันเป็นตัวเลขที่ที่อเล็กใช้เอง มันเป็นตัวเลขที่อเล็กใช้เองนะคะ แล้วก็ เออ เรามาย้อนคิดดูอ่ะ คือในระหว่างที่เราใช้ตัวเลขนั้นน่ะ เราก็ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องของตัวเลข ก็คือได้ยินมานานมากแล้วแหละว่า เออ ต้องใช้ตัวเลขนี้เลขนั้นห้ามใช้อะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันก็มีเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่ว่า <coughs> เป็นเลขบ้าน เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบัตร เอ ที เอ็ม <coughs> แล้วก็เลขของ เอ่อ มือถือ คือมันเยอะมาก <coughs> โทษนะคะ <coughs> ก็อันนี้น่ะ ที่ว่า ก็มาพูดกันถึงตัวเลขนี่แหละ ที่ว่าอเล็กจะบอกว่าตัวเลขเนี้ยอเล็กเป็นคนใช้เองนะ เป็นตัวเลขที่อเล็กใช้เอง แล้วก็รู้สึกว่า เออ พอเรามาย้อนคิดดูอีกทีนึง มันก็จริงอย่างนั้นแหละ ก็เลยคิดว่า เออ เรา เราเอาความรู้ เอา เอาตรงนี้มา มาคุยให้ มาคุยให้เพื่อนๆ หรือคนที่สนใจฟังดีกว่านะ ก็ ตอนแรกคิดว่าจะทำเป็นคลิปนะ แต่ว่า เออ อาจจะสักพักหนึ่ง อันนี้ก็เลย มา ไลฟ์สดดีกว่า มาพูดกันสดๆนี่แหละ แล้วก็อาจจะทำเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นคลิปออกมาให้ดูละเอียดยิ่งกว่านี้ หรือว่ามี เอ่อ ข้อมูลมากกว่านี้นะคะ สำหรับอเล็กเองเนี่ย เลขแรกที่ ที่จะพูดถึงก็คือเลขศูนย์เลยแล้วกัน คือมีความรู้สึกว่า เออ ในเบอร์โทรศัพท์ของอเล็กเองนะ ก็มีศูนย์นะคะ มีศูนย์ ซึ่งตอนนี้เบอร์โทรศัพท์นั้นน่ะ ก็ได้เลิกใช้ไปแล้ว แล้วก็ ทิ้งซิมไปแล้วเลย ถึงจนกระทั่งทิ้งซิมไปด้วย ไม่เอาเลยเบอร์นั้น เพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันทุกอย่างในชีวิตเรามัน มาประมวลดูแล้ว อืม มันมากกว่า มันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการที่ เราจะบอกว่า เออ เบอร์นี้มันไม่ดีนะ เลขนี้มันไม่ดีนะ แล้วผล ผลที่ว่ามันไม่โอเคอ่ะ ผลที่แบบไม่ดีไม่โอเคนั้นน่ะ มันมีผลกับเรามากกว่า มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ คือมาวิเคราะห์หลังจากที่ว่า วิเคราะห์หลังจากที่ว่า ทิ้งเลขนั้นไปแล้ว เอาเลขนั้นทิ้งไปแล้วไม่ใช้เลขนั้นแล้วนะ แต่ว่าเออ มัน มันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆนะ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ได้บอกถึงเบอร์ของคนอื่นนะ ของคนอื่นอาจจะดีก็ได้นะคะ ไม่ต้อง คือไม่ต้อง ไม่ต้องเชื่อตามอเล็กก็ได้ อันนี้คือความเชื่อของอเล็กเองนะ เอาวิเคราะห์จาก วิเคราะห์จาก ตัวเราเลยอะวิเคราะห์จากตัวเราอะจากของอเล็กเองก็แล้วกัน ซึ่งมันมีเลขศูนย์อยู่แล้วก็ อืม คือทิ้งเบอร์นั้นไปแล้วล่ะ ทิ้งเบอร์นั้นไปเลย ซึ่งในเบอร์ของอเล็กอะมีเลขที่ พอเรามาย้อนคิดดูอะโอ้โห มันมีเลขที่ไม่โอเคตั้งแบบ เยอะมาก หลายคู่อะ หลายคู่นะ หลายเลขหลายคู่เลยในในในเจ็ดตัวของเลขโทรศัพท์ของอเล็กนะ มีเลขที่ ไม่โอเคเลยตั้ง กี่คู่อ่ะโห สองคู่หรือสามคู่ได้ ซึ่งจะมาบอกในมันจะมาบอกในเอ่อ ในไลฟ์ต่อๆไปนะคะว่า เลขอะไรที่ ที่มันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของอเล็กแล้ว มันมีผลกับอเล็กยังไง แล้วก็อเล็กก็ ไม่ได้ใช้เลขนั้นแล้ว แต่วันนี้จะมาบอกถึงเลขศูนย์นะคะ คือถ้ามีเลขศูนย์น่ะ ก็มันก็บอกอยู่แล้วเนาะศูนย์ <laughs> มันก็คือศูนย์น่ะ เออ ความหมายมันก็ตรงตัวอยู่แล้วอะ คือถ้ามีอะ พยายามอย่าให้มีก็แล้วกัน นะคะ พยายามอย่าให้มีเลขศูนย์ก็แล้วกัน ถ้าเลือกได้ ต้องย้ำนะว่าเนี่ยมันเป็นความเป็นเป็นความเชื่อส่วนตัวมันมันเป็นความเชื่อส่วนตัวของเล็กนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่เอ่อคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ตรงอ่ะอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เคารพในความเชื่อในความคิดของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับอเล็กอเล็กพูดจากเอ่อพูดจากประสบการณ์ของอเล็กเอง พูดจากเบอร์โทรที่อเล็กใช้เองนะคะอเล็กก็จะบอกว่าหลีกเลี่ยงเถอะค่ะเลขศูนย์นะหลีกเลี่ยงเถอะค่ะ <laughs> สำหรับอเล็กเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราอเล็กก็จะมาพูดกันถึงเลขเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยเลขหนึ่งเลขสองอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นพูดเป็นคู่ก็ได้นะคะ ก็นี่แหละค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะนี่ก็จะบอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในใน ไลฟ์หน้าเนาะ